สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำที่ดินราคาถูกค่ะ วิวสวยนะคะ วิวภูเขาเลยนะคะ สวยๆค่ะและที่ในราคาที่ย่อมเยานะคะ ในพื้นที่ของเขตชุมชนนะคะ ทุกคนเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 8 ไร่ 29 ตารางวานะคะ ติดถนนลาดยางนะคะ มีติดคลอง มีไฟฟ้า มีประปานะคะ บรรยากาศดีค่ะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ทำเลดีนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนบ้านราชเพชรบุรีนะคะ หน้าที่ดินนะคะ ติดกับลาดยางของหมู่บ้านนะคะ ด้านหลังก็ติดลำรางคลองส่งน้ำสาธารณะด้วยนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา ทำเลในเขตชุมชนนะคะ ทุกคน เนื้อที่ 8 ไร่ 29 ตารางวานะคะ ที่ดินใกล้ลาดยางเส้นหลักด้วยนะคะ บ้านสะพานไกลถึงหัวสะพานนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ ไปเพชรเกษมหรือว่าตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ 5 กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวแก่งกระจานชะอำนะคะ 40 กิโลเมตรนะคะ ปัจจุบันนี้ทำนาอยู่นะคะ ที่ดินอยู่ในเขตชุมชนใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ จะสร้างบ้านสร้างรีสอร์ทหรือว่าทำสวนทำไร่ทำนานะคะ หรือทำเกษตรสวนผสมผสานก็เหมาะทั้งนั้นเลยนะคะทำเลดีและอยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อไปได้เลยนะคะ ราคาเพียงไร่ละ 220,000 บาทนะคะ ขายเหมายกแปลงนะคะ 1,780,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนที่ดินนะคะ ในวันโอนนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เจ้าของที่ดินออกเองทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน ท่านใดสนใจที่ดินในพื้นที่นี้นะคะ ที่ดินอยู่ในเขตตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีโฉนดถูกต้องนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักไปได้ตาม ID Line ข้างล่างนี้เลยนะคะ เราใส่ ID Line ผู้ขายไว้ให้นะคะ สะดวกติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะ ทุกคน ID Line ด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ